Los belbelicos cantan con suspiros de amor. Mi neshama, mi ventura están en tu poder. Mi neshama en ventura están en tu poder.
สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ อ่านไม่หมดกด YouTube มาพบกับ Nai phon ดูเลยนะครับ วันนี้ก็พามาเดินชม บรรยากาศ บ่อน้ำ บริเวณที่ทำงาน Nai phon นะครับ ก็ จะมาเล่าประสบการณ์ ที่ Nai phon ไปเยี่ยมน้องๆเพื่อนๆ ที่ทำคลิป ทำช่อง YouTube เนาะ คือ ไม่อยากติติงนะแต่ว่า อยากติเพื่อก่อดีกว่าติเพื่อก่อคือ เอ่อเห็นน้องๆหลายคนทำแล้วเสียดายครับผม เสียดายอะไร Nai phon เสียดายคลิป Shorts ครับ คลิปสั้นเนาะ คลิปสั้นบางท่านยอดวิวดีมากเลยครับ ยอดวิวดี Nai phon จะไม่บอกว่าช่องไหนเนาะเพราะว่า คุณยาย ท่านก็มาดูคลิป Nai phon เป็นประจำเนาะ ท่านที่เข้ามาฟังก็คงจะทราบว่า Nai phon พูดถึงท่านใดนะครับ ก็เอาไว้เป็นเรื่องติเพื่อก่อแล้วกันก็คือเสียดายคลิปสั้นคลิป Shorts นะครับ คลิป Shorts นี่ YouTube เขามีเงินรางวัลให้นะแต่ว่า หลายๆท่านก็ไปทำผิดกฎนะครับ ผิดกฎอะไร Nai phon ก็คือเอาเอาของคนอื่นมาเอาเพลงลิขสิทธิ์มาใส่ นะครับเราเพลง YouTube ก็มีเนาะเพลง YouTube อ่ะเขาก็มีให้อยู่แล้ว เราอย่าเอาเพลงคนอื่นมาใส่ครับเสียดายยอดวิวเพราะว่า คลิป Shorts เนี่ยเดือนนี้ไม่ได้เดือนหน้าเดือนหน้า <laughs> เราจะพูดตก ภาษานะครับเดือนหน้าเราก็จะได้พี่ยูเขาจะนับรวมไปประมาณหกเดือนเนาะคลิปคลิป Shorts เนี่ย เรามีสิทธิ์ได้เงินโบนัสนะครับถ้าเราทำถูกกฎเนาะ อย่าเอาเพลงคนอื่นมาใส่อย่าเอาเพลงลิขสิทธิ์ อย่าเอาโลโก้มาใส่ต้องลบออกนะครับโลโก้ลายน้ำต่างๆของของแอปตัดต่อต้องลบออกนะครับ แล้วก็อย่าเอาภาพคนอื่น ภาพที่เราถ่ายเองอ่ะคุณยายเขาก็ถ่ายสามีแหละ <laughs> ถ่ายคุณสามีแต่ยอดวิวดีมากครับ แต่ผมแนะนำว่า ให้เอาเพลง YouTube นะครับเพลงฟรีอยู่ที่ วาย ที Studio หลังบ้านน่ะมาใส่ หรือว่าเอาเพลงอะไรก็แล้วแต่ ที่ไม่มีลิขสิทธิ์อะแต่ส่วนมากเพลงคนอื่นน่ะมันจะมีลิขสิทธิ์ นอกจากเพลงของ YouTube นะครับ Nai phonก็ฝาก ให้ ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ ทำแบบ ถูกต้องสำหรับคลิปสั้นเนาะแล้วเราก็อาจจะได้เงินโบนัสก็เป็นได้นะครับ ทำแล้วก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎ YouTube นะครับ เราทำแล้วก็หวังผลบ้าง ไม่มากก็น้อยเราก็คือต้องทำให้ ถูกกฎ YouTube นะครับผมใช่ไหมฮะ เพราะว่าผลพลอยได้อะมันอยู่ที่ช่องเรานะครับ Nai phonก็เอามาฝาก คลิปนี้สั้นๆไว้เพียงเท่านี้กับบรรยากาศบ่อน้ำเนาะ ใช้มือถือเริ่มปวดแขนแล้วครับ <laughs> นะครับ Nai phonก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปพรีเมียร์นี้นะครับผสมปนเปกันไปเนาะขอให้ทุกท่านสู้ๆดูแลสุขภาพ ไปต่อด้วยกันอ่านไม่หมดกด YouTube ไปต่อไม่เป็นจะทำคลิปอะไรดี มาคุยกับ Nai phonดูเลยได้นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปอย่าลืม คลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืม กดโป้งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Nai phonด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสู้ๆครับ Nai phonดูเลยกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัยพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ